เวลาเราดูรถถังจะเห็นว่ารถถังถึงมีไอ้สี่เหลี่ยมก้อนๆบางทีติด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 รอบรถถังอะไรฮะอันนั้นก็คือจะเป็นตัวที่คอยป้องกัน ยูเครนก็มีการถามสหรัฐนั่นแหละว่าไอ้เรือลำนั้นเนี่ยคืออะไรคือใครสุดท้ายสหรัฐก็แบ่งปันข่าวกรองให้ก็เลยมีการยิงจนเรือมอสควาเนี่ยร่วงได้สวัสดีท่านผู้เจริญทุกท่านพบกับผมในช่อง zystem นะครับถ้าเรามาดูตัวเลขที่ยูเครนประเมินออกมาในสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยออกมาว่ารัสเซียสูญเสียทหารไป สองหมื่น กว่านาย แต่ถ้าเราเอาตัวเลขตรงนี้เนี่ย สองหมื่น นายเปรียบเปรียบเทียบกับสงครามอัฟกานิสถานกับรัสเซียรัสเซียก็เคยทำสงครามกับอัฟกานิสถานมานะ ตอนนั้นทำสงครามไปสิบปีรัสเซียสูญเสียทหารไป หนึ่งหมื่นห้าพัน นายสงครามสิบปีรัสเซียสูญเสียแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ในยูเครนเนี่ยสงครามรัสเซียเพิ่งทำมาสองเดือนกว่าคือเสียทหารไป สองหมื่น นาย สองหมื่น กว่านายแล้วเห็นได้ชัดว่ารัสเซียถือว่าเจ็บปวดหนักนะเทียบกับแบบนี้จะเป็นภาพที่ชัดเจนมากทีนี้จากข้อมูลล่าสุดก็คือว่ายูเครนยึดเมืองคาคีฟกลับมาได้เกือบจะทั้งหมดแล้วจากตอนแรกที่รัสเซียยึดได้และรัสเซียยึดโซนนั้นเยอะมากนะฮะตอนนี้ก็ยึดคืนได้เกือบจะทั้งหมดลุกได้เร็วมากถ้าเราดูจากแผนที่นี้น่าจะเป็นตัวเปรียบเทียบได้ชัดเจนว่ามันเป็นมาอย่างไงอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลจาก ไอ เอส ดับเบิลยู ซึ่งไอ้ข้อมูลพวกนี้เนี่ยการยึดครองอะไรก็ตามเดี๋ยวนี้หน่วยงานเขาตรวจสอบได้ไม่ยากเพราะว่าดาวเทียมเดี๋ยวนี้ก็คือคมชัดมากคมชัดสูงแล้วข่าวกรองการสื่อสารเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นมากซึ่งแผนที่นี้เนี่ยผมก็จะเอามาเปรียบเทียบให้เห็นได้ชัดถึงความคืบหน้าของมันสีแดงเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่รัสเซียยึดได้ส่วนสีน้ำเงินก็จะพื้นที่ที่ยูเครนเพิ่งยึดได้ยึดคืนมาได้นะผมเปรียบเทียบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายนมาถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมแล้วก็ล่าสุดก็คือ สิบสอง พฤษภาคมเห็นไหมฮะยูเครนจะพยายามยึดได้ยึดได้คืนบางส่วนแล้วก็ค่อยๆดีขึ้นจนล่าสุดนี้เนี่ยก็คือเกือบจะส่วนใหญ่เกือบจะทั้งหมดของคาคีฟแล้วคาคีฟก็ถือว่าเป็นเมืองสำคัญของยูเครนที่ก่อนหน้านี้รัสเซียไป bomb เยอะมากเข้าไประเบิดเข้าไปยิงใส่ทำลายเยอะจนตอนนี้ก็ถือว่ายูเครนแสดงศักยภาพได้ดีมากต่อมาอันนี้ก็จะเป็นแผนที่จากวิกิพีเดียซึ่งผมก็เข้าไปเก็บข้อมูลเป็นระยะเป็นระยะนะฮะเก็บรูปที่หลายๆคนเขาก็ช่วยกันไปแก้ก็จะเรียงตั้งแต่วันที่สองเมษายน ยี่สิบเจ็ด เมษายน ลามมาถึง เก้า พฤษภาคมแล้วก็ สิบสอง พฤษภาคมเห็นภาพได้ชัดไหมฮะเห็นได้ชัดว่ายูเครนเนี่ยยึดมาได้อย่างช้าๆค่อยๆแล้วก็ยึดคืนมาได้เยอะมากโดยเฉพาะทางเหนือที่ตอนแรกที่รัสเซียยึดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ข่าวตอนแรกๆเห็นไหมหลายๆคนตกใจกลัวตรงนั้นจะเป็นทุ่งสังหารและจะเกิดการระเบิดเกิด นิวเคลียร์กระจายออกมาอันตรายมากสุดท้ายยูเครนยึดคืนมาได้แล้วก็เมืองหลวงแน่นอนว่าเมืองหลวงพวกนี้เนี่ยยูเครนปกป้องได้ดีมันเป็นพื้นที่ที่มีความมั่นคงสูงมากอยู่แล้วต้องปกป้องอย่างที่สุดถ้าโดนยึดได้ก็คืออาจจะยึดตำแหน่งประธานาธิบดีได้แล้วก็อาจจะไปถึงคุมอำนาจได้อันนั้นอันตรายมากถึงต้องปกป้องผู้นำอย่างที่สุดอันนี้สำคัญไม่งั้นประเทศก็จะตกอยู่ในมือของคนชั่วอันนี้เนี่ยยูเครนก็จะดันขึ้นไปได้จนหมดส่วนหนึ่งก็คือว่ากลยุทธ์เขาดีมีการสนับสนุนจากตะวันตกได้ดีมากแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าพื้นที่ภูมิศาสตร์เนี่ยถือว่ายูเครนก็จะได้เปรียบคุณพื้นที่ก็จะได้เปรียบเพราะว่ามีทั้งตึกมีทั้งถนนมีอะไรที่มันซับซ้อนรถถังไม่ได้วิ่งกันง่ายๆตึกหลายอย่างบังอยู่การยิงจรวดอะไรไปเนี่ยก็ค่อนข้างไม่ง่ายและรวมถึงว่าพอมันซับซ้อนเสร็จมีแต่คนพื้นที่เท่านั้นที่รู้แล้วก็มีรถไฟใต้ดินอีกคนพื้นที่เท่านั้นแหละที่จะมุดไปมุดมาได้รู้พื้นที่ดีสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ยูเครนยึดคืนมาได้ไว และอีกจุดสำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือความร่วมมือของประชาชน ประชาชนที่มีใจฮึดสู้ จากคำพูดของประธานาธิบดี หรือว่าจากสิ่งต่างๆ ที่ล้อมทำให้ประชาชนจำเป็นต้องทำแบบนั้น คนแก่คนมีอายุหลายคนก็ถึงขั้นต้องถือปืนขึ้นมาสู้ เพราะฉะนั้นแผนที่เหล่านี้ก็จะทำให้เราเห็นภาพได้ชัดขึ้น แล้วก็หวังว่าสายจีนก็คงไม่มีอะไรให้บิดแล้วนะฮะ เพราะรอบที่แล้วผมก็เผยแผนที่อันนี้ให้ดู สายจีนก็มาบิดว่าอุ้ยมันแผนที่เก่า แต่สายจีนส่งแผนที่ที่เก่ากว่านั้นมาให้ผมอีก คือที่รอบที่แล้วผมเปรียบเทียบเฉพาะเดือนสามเดือนสี่ที่มันไม่ได้เดือนห้าล่าสุดเนี่ย เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรคืบหน้ามากนัก ผมก็เลยเปรียบเทียบแล้วก็ต้องการให้เห็นภาพชัดว่าจริงๆมันผ่านไปเพียงแค่ไม่กี่วัน ยูเครนก็สามารถดันขึ้นมาได้ สามารถยึดคืนได้ ผมแค่ต้องการชี้ตรงนั้นให้เห็นได้ชัดเท่านั้นเอง แต่คือถ้าเราดูจากแผนที่ล่าสุดอย่างที่ผมให้ดูเห็นไหมวันที่ สิบสอง เดือนนี้เนี่ยก็คือเมื่อวานนี้ หวังว่าสายจีนคงจะไม่มีอะไรเอาไปให้บิดอีกนะ คือ Facebook สายจีนเยอะมากจริงๆ อันนี้ผมก็พยายามจะอธิบายให้เขาเข้าใจ หวังว่าเขาจะเปลี่ยนมุมมอง ส่วนบางคนก็อาจจะมีเรื่องผลประโยชน์ของการเป็นบล็อกเกอร์จีนอะไรก็ตามแต่อันนั้นก็คงแก้ไม่ได้ ก็คงแก้ได้ด้วยทำให้ประชาชนตาสว่างก่อนเท่านั้น จุดต่อมาเนี่ยก็คือเรื่องของกลยุทธ์และอาวุธ ล่าสุดยูเครนก็เริ่มมีการเผยแพร่ภาพที่รถถังรัสเซียอยู่ๆก็ระเบิด อันนั้นเพราะว่ายูเครนก็มีการฝังทุ่นระเบิดหรือระเบิดที่ฝังดินนั่นแหละรอให้รัสเซียรถถังรัสเซียมาเหยียบ ซึ่งมีรถถังรัสเซียบางลำคือเหยียบทีทุ่นระเบิดสองอันระเบิดพร้อมกัน ก็บอมไปรถถังเสียหายเลย แล้วก็ยังรวมถึงว่าสหรัฐก็มีการส่งอาวุธที่ทันสมัยให้หลายอย่างฮะ ก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของแจฟลิน ตัวนั้นก็เป็นขีปนาวุธต่อต้านรถถัง ทะลุรถถังเข้าไปโจมตีข้างในได้นะ แล้วรถถังข้างในอาจจะมีอาวุธ มีกระสุนต่างๆ ก็ระเบิดไปพร้อมกับรถถังด้วยทำให้รถถังเสียหายหนักจนใช้การไม่ได้ บางทีทหารอาจจะไม่เสียชีวิตบาดเจ็บสาหัสก็อาจจะหนีก็ได้ แต่บางคนคือเสียชีวิตก็เยอะเหมือนกัน อันนั้นเนี่ยก็คือตัวแจฟลิน ล่าสุดเนี่ยก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่สหรัฐส่งให้แล้วยูเครนเริ่มใช้แล้ว ก็คือ Switchblade Switchblade ตัวนี้เนี่ยต่างประเทศเขาก็เรียกกันว่าโดรนกามิกาเซ่หรือว่าเครื่องบินกามิกาเซ่อะไรเงี้ย คือไม่ได้ค่ายเพลงนะฮะ อันนี้กามิกาเซ่ก็คือมีความหมายเหมือนแบบพลีชีพอ่าเข้าไป bomb ตัวเองบินตัวเองเข้าไปโจมตีให้ตัวเองระเบิดไปด้วย ก็คือเป็นยุทธวิธีของญี่ปุ่นในอดีตนะสงครามโลกครั้งที่สองพอญี่ปุ่นสู้สหรัฐไม่ค่อยไหวในทางยุทธวิธีก็เริ่มใช้ให้นักบินเนี่ยขับเครื่องบินพุ่งชนเรือรบสหรัฐอะไรประมาณนั้น เขาก็เรียกกันว่ากามิกาเซ่นั่นแหละ ซึ่งมันก็คล้ายๆกับจรวดนั่นแหละ ก็คือเล็งหาเป้าหมายแล้วก็ยิงใส่ แต่ข้อแตกต่างก็คือว่าฟังก์ชันมันเยอะกว่า และที่เรียกมันว่าโดรนเพราะว่ามันมีกล้องไงฮะ ต่างกับจรวดตรงนี้ กล้องมันสามารถจับหาเป้าหมายไม่จำเป็นต้องเล็งเป้าหมายตั้งแต่แรก แต่ก็คือลอยขึ้นไป แล้วก็ค่อยจับตาเป้าหมายเป้าหมายก่อน อาจจะอยากยิงอีกเป้าหมายหนึ่งประมาณนั้น แล้วก็ระยะของมันเนี่ยถือว่าไกลพอสมควรนะ อดีตสหรัฐก็มีใช้ Switchblade เหมือนกัน แต่ของสหรัฐที่อดีตใช้ก็คือจะเป็นตัว สามร้อย Switchblade สามร้อย อันนั้นก็จะเป็นรุ่นเก่า ก็คือระยะทางถือว่าไปได้ไม่ไกล ใช้ได้ก็คือลอยบนฟ้าเนี่ยอยู่ได้ประมาณ สิบห้า นาทีเอง แต่พอรุ่นใหม่เนี่ย Switchblade หกร้อย ที่ส่งให้ยูเครนบินได้ไกลขึ้นฮะ สูงสุดไปถึง แปดสิบ กิโลเมตร แล้วก็ระยะเวลาที่ลอยอยู่บนฟ้านานได้ถึง สี่สิบ นาที ก็ทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่แน่นอนน้ำหนักมันมากขึ้นด้วย ที่มันมากขึ้นเพราะมันแข็งแกร่งขึ้นไงฮะ อดีตของสหรัฐอันนั้นคือไม่สามารถเจาะเกราะรถถังได้ ก็คือบอมเป้าหมายที่มันไม่ได้ใหญ่มาก รถยนต์อะไรก็ตาม หรือว่าเป็นบุคคลที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ป้องกันหนาแน่น แต่พอมาเป็นรุ่นใหม่ที่ส่งให้ยูเครนเนี่ยตัวนี้ก็จะโหดมากนะสามารถเจาะเกราะรถถังได้เพราะข้างในมันมีอาวุธที่สามารถเจาะเกราะได้คล้ายๆกับแจฟลินนั่นแหละแจฟลินก็สามารถเจาะเกราะได้คือก็จะมีหลักการในการเจาะเกราะก็คือใช้ความร้อนจี้ใส่เหล็กให้เหล็กละลายอย่างรวดเร็วนะแล้วก็พุ่งเข้าใส่ ก็จะทะลุไปข้างในรถถังนะต่อให้รถถังเกราะหนานะก็ยังสามารถทะลุได้แต่คือรถถังเดี๋ยวนี้เขาก็มีวิธีป้องกันไอ้พวกนี้อีกพวกจรวดต่อต้านรถถังก็จะคือใช้กล่องกล่องนึงที่คล้ายๆกล่องอะแล้วมันก็จะมีแผ่นเหล็กเนี่ยประกบสองข้างข้างในก็จะเป็นคล้ายๆดินปืนอะไรสักอย่างนึงที่เวลาโดนความร้อนมันจะแตกตัวอันนั้นก็จะคอยต่อต้านไอ้จรวดพวกนี้แหละที่ต่อต้านรถถังอีกทีนะก็จะเป็นวิธีป้องกันเวลาเราดูรถถังจะเห็นว่ารถถังถึงมีไอ้สี่เหลี่ยมก้อนๆบางทีติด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 รอบรถถังอะไรฮะอันนั้นก็คือจะเป็นตัวที่คอยป้องกันจรวดต่อต้านรถถังพวกนี้แหละเพราะถ้าจรวดปกติก็คงเข้ายากเข้ารถถังยากอาจจะเกิดความเสียหายแต่ถ้าทะลุข้างในยากมากแต่พอเป็นต่อต้านรถถังอันนี้คือรถถังจะกลัวไอ้จรวดต่อต้านรถถังพวกนี้มาก ทีนี้เนี่ยข้อมูลข่าวกรองทางทหารข้อมูลข่าวสารพวกนี้สำคัญมากจะเป็นจุดพลิกชัยชนะได้เลยนะที่ผ่านมาเนี่ยเรือมอสควาที่โดนยิงจมเราจะได้ยินกันอยู่แล้วนะที่รัสเซียถือว่าอับอายมากจริงๆไอ้ตรงนี้แหละเรือลำนี้เนี่ยจริงๆแล้วได้รับข่าวกรองจากสหรัฐมา ล่าสุดนี้ทางหน่วยงานของสหรัฐที่ไม่เปิดเผยชื่อคนหนึ่งเนี่ยเขาก็ยอมเปิดเผยกับสื่อว่าจริงๆแล้วสหรัฐแบ่งปันข่าวกรองให้ยูเครนนะยูเครนก็มีการถามสหรัฐนั่นแหละว่าไอ้เรือลำนั้นเนี่ยคืออะไรคือใครสุดท้ายสหรัฐก็แบ่งปันข่าวกรองให้ก็เลยมีการยิงจนเรือมอสควาเนี่ยร่วงได้ ทีนี้เนี่ยถ้าเราไปดูแผนที่นะว่าจริงๆสหรัฐมีความเกี่ยวข้องไหมแผนที่นี้จะเป็นจุดที่ชี้ให้เห็นได้ชัดนี่คือจุดที่สหรัฐเนี่ยส่งโดรนสอดแนมเข้าไปบินโดรนลำนี้ อาร์ คิว สี่ บี เป็นโดรนสอดแนมของสหรัฐติดกล้องความละเอียดสูงนะส่องลงไปข้างล่างแล้ววนเห็นไหมฮะจะมีการวนหลายรอบวนซ้ำแล้วซ้ำอีกจุดนั้นเนี่ยคือทะเลดำและไอ้จุดจุดนั้นเนี่ยก็คือจุดที่เรือมอสควาโดนยิงณตรงนั้นเลยนั่นแปลว่าสหรัฐต้องมีส่วนเกี่ยวข้องในการให้ข้อมูลอะไรตรงนี้และถ้าเราไปดูอีกแผนที่หนึ่งที่อีกสื่อหนึ่งอีกค่ายหนึ่งเนี่ยเขาวิเคราะห์มาโดยดึงเอาข้อมูลจากเครื่องบินลำอื่นๆโดรนลำอื่นๆเนี่ยที่มีการสอดแนมเห็นได้ชัดว่าจริงๆแล้วทางเนโต้มีการส่งเครื่องบินส่งโดรนเนี่ยมาวนซ้ำแล้วซ้ำเล่าเยอะมากสวีเดนก็มีการส่งมาสอดแนมส่งมาตรวจสอบสำรวจเนี่ยเยอะมากพอสมควรเพราะฉะนั้นไม่แน่นะว่าเรือลำอื่นๆเนี่ยอาจจะได้รับข่าวกรองมาจากสหรัฐจากตะวันตกนั่นแหละสุดท้ายก็เลยยิงจนร่วงไปหลายลำมากแต่คือข่าวกรองของสหรัฐเขาก็มีข้อแม้นะเขาบอกเขาจะแบ่งปันพื้นที่ทางทหาร อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆแต่เขาจะไม่ระบุเป็นบุคคลรายบุคคลต่อให้บุคคลนั้นเป็นคู่ต่อสู้เป็นคนอื่นเป็นศัตรูเนี่ยเขาก็จะไม่แบ่งปันตรงนี้ให้คนอื่นแต่คือไม่ใช่ว่าเขาจะไม่บอกคนกันเองคือสหรัฐเขาก็ต้องบอกกันเองอยู่แล้วแต่คือจะไม่แบ่งปันให้กับคนนอกอะไรประมาณนั้นแล้วก็เรื่องการบริจาคอาวุธให้ยูเครนบริจาคเงินให้ยูเครนเนี่ยสหรัฐกับตะวันตกประเทศอื่นๆยุโรปเนี่ยก็บริจาคให้เยอะมากแต่คือสหรัฐบริจาคให้เยอะที่สุดในโลกมูลค่าก็บริจาคทั้งหมดนะรวมทหารทางการเงินต่างๆเนี่ยเกือบจะหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วซึ่งถ้าถามว่าจำนวนที่สหรัฐบริจาคให้เยอะมากไหมก็แน่นอนต้องเยอะมากแต่ถามว่ากระทบไหมก็แทบไม่กระทบอะไรกับสหรัฐเท่าไหร่นักเงินหมื่นล้านดอลลาร์ก็ไม่ได้มากคือถ้าเราอยากรู้ว่าเงินตรงนี้กระทบมากขนาดไหนหรือว่าประเทศไหนเนี่ยถือว่าให้หนักสุด ก็ต้องมาเทียบ จี ดี พี ด้วย ผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศเนี่ยการใช้จ่ายของทั้งประเทศอะไรอย่างเงี้ยมารวมกันแล้วก็มาหารเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาว่ามูลค่านี้เทียบเท่าเท่าไหร่ แล้วก็ตีเป็นเปอร์เซ็นต์แต่ละประเทศ ถ้าเรามาดูแต่ละประเทศเนี่ยจะเห็นว่าเอสโตเนียบริจาคให้เยอะสุดเทียบ จี ดี พี นะฮะจำนวนเงินไม่ได้เยอะเท่าสหรัฐอยู่แล้วน้อยกว่าเยอะ แต่เทียบกับ จี ดี พี เนี่ยฮะเขาให้เยอะสุดต่อมาคือโปแลนด์แล้วก็ไล่ลงมาคือยุโรปสหรัฐก็ไม่ได้ถือว่าอยู่ใน top top อะไรตรงนี้ แต่ก็ถือว่าเยอะมากอยู่แล้วเห็นไหมฮะคือถ้าจะให้อธิบายเข้าใจง่ายๆ เหมือนว่าเรามีเพื่อนอยู่สองคน แล้วเราต้องการขอความช่วยเหลือจากเพื่อนสองคนนี้โดยการยืมเงินนะเพื่อนคนแรกมีเงินเดือน หมื่น บาท แต่เพื่อนคนนี้ให้เรายืม ห้าพัน บาท ครึ่งหนึ่ง เพื่อนอีกคนนึงเนี่ยมีเงินเดือนเป็นล้าน แต่เพื่อนคนนี้ให้เรายืมหมื่นหนึ่ง เห็นไหมฮะหมื่นหนึ่งมันเยอะกว่าจริงๆเยอะกว่า ห้าพัน แต่ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เพื่อนคนนี้รายได้หมื่นเดียว แต่ให้เรายืมตั้ง ห้าพัน นั่นคือครึ่งหนึ่ง แต่คนหนึ่งให้เรายืมมีเงินเดือนล้านให้เรายืมหมื่นหนึ่งแปลว่าเปอร์เซ็นต์เดียว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กับเปอร์เซ็นต์เดียวอะไรประมาณนั้น นั่นคือจุดที่เข้าใจง่ายเห็นไหมแต่คือคือตรงนี้แค่เปรียบเทียบให้ดูคร่าวๆนะ เป็นแบบหยาบๆเอาจริงๆ ไม่ใช่ว่าให้เยอะเท่ากว่า จี ดี พี คืออะไรดีมาก เราต้องดูผลกระทบต่อประเทศเราต้องดูความเหมาะสมในอาวุธต้องดูว่ามูลค่ามันเพียงพอพอดีไหมไม่ให้เกินไปไม่ให้น้อยเกินไป พอเหมาะพอเจาะดูเศรษฐกิจในประเทศ ดูความต้องการประชาชนหรืออะไรก็ตาม ทุกประเทศก็ต้องดูความเหมาะสมของแต่ละประเทศ บางประเทศอาจจะไม่ได้หนักหนามาก ไม่ได้กระทบจากโควิดมากอะไรประมาณนั้น ซึ่งอันนั้นเนี่ยก็จะเป็นความช่วยเหลือก่อนหน้านั้นของสหรัฐที่แบบบริจาคให้ส่งให้ จนมาล่าสุดนี้ไม่พอสหรัฐมีการเปิดใช้กฎหมายฉบับใหม่เพื่อช่วยเหลือยูเครนได้รวดเร็วมากขึ้น ที่หลายๆคนได้ยินก็คือ Lend-Lease กฎหมายให้เช่า-ให้ยืม ก่อนหน้านั้นเนี่ยเวลาสหรัฐส่งอาวุธให้ยูเครนก็จะต้องผ่านคลังภายในประเทศของสหรัฐของกองทัพสหรัฐก่อนค่อยส่งไป แต่พอมีกฎหมายฉบับใหม่ในการรองรับในการช่วยเหลือก็ยิ่งทำให้รวดเร็ว สามารถส่งจากผู้ผลิตอาวุธโดยตรงส่งไปที่ยูเครนโดยตรงเลยทำให้รวดเร็วมากขึ้น แล้วถ้าเรามาอธิบายถึงสถานการณ์ทั่วไป สถานการณ์ปกติที่แต่ละประเทศจะสั่งซื้ออาวุธจากสหรัฐ อย่างไทยเนี่ยเวลาจะสั่งซื้อจากอาวุธสหรัฐก็เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเราจะสั่งก็ได้นะ ต้องผ่านการอนุมัติจากรัฐบาลสหรัฐก่อน บริษัทผู้ผลิตอาวุธถึงจะได้ส่งให้เราได้ถึงจะขายให้เราได้ ไม่ใช่ว่าคุณคิดว่ารวยเฮ้ยประเทศนี้รวยจะสั่งซื้ออะไรก็ได้ไม่ได้นะสหรัฐจะต้องตรวจสอบประเทศนี้ก่อนดูว่าเหมาะสมไหมสมควรที่เทคโนโลยีจะตกไปถึงประเทศนี้ไหมประเทศนี้เนี่ยเผด็จการชั่วร้ายไหมเข่นฆ่าประชาชนไหมน่ากลัวขนาดไหนต้องมาประเมินต้องมาดูถ้าเกิดเทคโนโลยีนี้ตกให้อยู่ในมือของศัตรูของคนชั่วร้ายเนี่ยอันตรายนะ พวกนี้จะครองโลกเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ายากมากที่สหรัฐจะขายเทคโนโลยีบางอย่างโดยเฉพาะ เอฟ ยี่สิบสอง เนี่ยคือแทบจะไม่ตกถึงมือใคร เอฟ สามสิบห้า ก็ยังยากนะโอกาสยากมากแต่คือก็มีหลายประเทศเฉพาะพันธมิตรที่แน่นแฟ้นมากสหรัฐถึงจะยอมขาย เอฟ สามสิบห้า ให้ ส่วน เอฟ ยี่สิบสอง ก็คือยากอะยากที่จะให้เพราะเทคโนโลยีขั้นสูงขนาด เอฟ ยี่สิบสอง เก่ามากนะทันสมัยยิ่งกว่าเครื่องบินรบของทุกประเทศแม้แต่จีนเครื่องบินรบหลังปี สองพันสิบ ยังสู้เครื่องบินรบที่สหรัฐเริ่มสร้างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ไม่ได้ เอฟ ยี่สิบสอง เนี่ยคือสุดยอดของเครื่องบินรบที่มีในทุกวันนี้ ทีนี้เนี่ยถ้าเรามาอธิบายถึงไอ้เจ้ากฎหมายให้เช่าให้ยืมตัวนี้ของสหรัฐ ก็คือหลักๆก็คือจะมีเงื่อนไขว่าคุณเนี่ยก็นำไปใช้ได้จนกว่ามันจะเสียหายจะพังเสียหายหรือจนกว่าคุณจะคืนหลักๆประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยไอ้คำว่าให้เช่าให้ยืมมันก็ฟังเหมือนว่าเฮ้ยต้องเช่าเลยนะต้องเสียเลยนะ แต่คือหลักๆเนี่ยมันคือเอาให้ยืมหลายประเทศในสงครามโลกครั้งที่สองก็คือไม่ได้เสียตังค์สักบาท บางประเทศไม่ได้เสียใช่ ส่วนบางประเทศก็คือว่าสุดท้ายก็ไม่ได้คืนด้วยซ้ำไปหลายประเทศก็ไม่ได้คืนอาวุธให้กับสหรัฐ อย่างอังกฤษอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง สุดท้ายอังกฤษก็ไม่ได้คืนอาวุธให้สหรัฐ บางอย่างก็ให้ ส่วนบางอย่างสหรัฐก็มองว่าเพราะว่าที่ไม่ได้คืนส่วนหนึ่งเพราะว่าอาวุธส่วนใหญ่คือมันเสียหายแล้วอยู่ในสภาพที่เสียหาย ส่วนบางอย่างก็ใช้ได้ใช่ สุดท้ายก็เลยตกลงคุยกับอังกฤษ อังกฤษตกลงว่าโอเคจะซื้อไปในราคาที่ถูกมาก ลดราคาเยอะมาก แล้วก็ให้ผ่อนจ่ายได้ด้วย อ่าอะไรประมาณนั้น ส่วนบางประเทศก็อาจจะมีการจ่ายเงินให้สหรัฐด้วย ในการใช้เพราะว่าถือว่าชนะสงครามถือว่าช่วยกันได้ก็ตกลงกันอยู่ที่ว่าตกลงกันยังไง ก็เลยชำระด้วยอาจจะด้วยการใช้ให้ทรัพยากรขนไม้ไปให้ขนเหล็กขนอะไรก็ตามทรัพยากรไปให้สหรัฐตอบแทนในการช่วยเหลือครั้งนี้ ส่วนถ้าบางประเทศก็ไม่ได้ให้ก็มี บางประเทศไม่ได้คืนอาวุธก็มี ซึ่งไอ้กฎหมายฉบับนี้เนี่ยแหละที่ช่วยชีวิตหลายประเทศมาก ที่ทำให้หลายประเทศมีถึงทุกวันนี้เนี่ยมีชื่อประเทศอยู่ทุกวันนี้ ส่วนหนึ่งก็เพราะไอ้กฎหมายฉบับนี้ด้วยนะ อย่างรัสเซีย รัสเซียในอดีตก็คือสหภาพโซเวียต สหรัฐก็ใช้กฎหมายฉบับนี้เข้าช่วย เพราะว่าตอนนั้นนาซีเยอรมันโหดมาก กฎหมายฉบับนี้เกิดขึ้นมาเพราะว่านาซีเยอรมัน เพราะตอนนั้นรุกไปทั่ว แล้วนาซีก่อนหน้านั้นก็ไปร่วมมือกับรัสเซียไปยึดโปแลนด์ โหดมากนะฮะ รัสเซียคือในอดีตเนี่ยถือว่าทำวีรกรรมในยุโรปเยอะมาก ทำเรื่องชั่วร้ายในยุโรปเยอะมาก จนมาสุดท้ายเนี่ยนาซีอยู่ๆจะเล่นรัสเซียเฉยทั้งที่ตอนหน้านี้รวมหัวกันจะไปยึดประเทศนู้นประเทศนี้รุกรัสเซียจนสหรัฐดูท่าไม่ดีแล้วต้องสละความเป็นกลางตัวเองนะแต่ก่อนในก่อนยุคสงครามโลกครั้งที่สองสหรัฐวางตัวเป็นกลางพยายามจะทำตัวเป็นกลางก็คล้ายๆสวิตเซอร์แลนด์ในปัจจุบันอ่ะก็คือใครจะเป็นอะไรเราก็อยู่เงียบๆของเราเราอย่าไปยุ่งกับเขาแต่เราช่วยเขาก็ช่วยเรื่องมนุษยธรรมสวิตเซอร์แลนด์ก็เงียบๆแต่ช่วยเฉพาะเท่าที่จำเป็นเท่านั้นจะไม่ไปก้าวก่ายมากไม่แสดงตัวให้เหมือนไม่เป็นกลางสวิตเซอร์แลนด์นี่คือกลางที่สุดในโลกนะฮะสวีเดนฟินแลนด์ยังไม่เท่าสวิตเซอร์แลนด์อันนี้คือสุดยอดยิ่งกว่ากลางจนแบบเออแต่ก็ยังมีช่วยเหลือนั่นแหละเพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้มาก็เพื่อแบบนั้นนั่นเองตัดความเป็นกลางของสหรัฐออกแล้วก็มาช่วยเหลือทีนี้เนี่ยสหภาพโซเวียตหรือรัสเซียในอดีตเนี่ยไม่สิ้นชาติเพราะว่าส่วนหนึ่งมาจากอาวุธที่สหรัฐส่งให้ในกฎหมายฉบับนี้อาวุธก็มีหลากหลายรถถังเรือรบเครื่องบินรบอาวุธปืนกระสุนปืนเสบียงของกินหรือรถบรรทุกต่างๆนานาสหรัฐส่งให้ไปช่วยเหลือเยอะมากส่งจากทะเลเนี่ยวิ่งไปทางรัสเซียทั้งสองฝั่งรัสเซียผ่านทางยุโรปหรือรัสเซียผ่านทางทะเลเอเชียทะเลแปซิฟิกเอออะไรประมาณนั้นคือไอ้คำว่ารัสเซียไม่สิ้นชาติรัสเซียไม่แพ้เนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากนักประวัติศาสตร์ของรัสเซียเองนะเขาออกมาอธิบายเองออกมาพูดเองว่าถ้าในอดีตเนี่ยไม่มีกฎหมายฉบับนี้จากสหรัฐช่วยรัสเซียโดนเยอรมันโจมตีหนักแน่อาจจะโดนเยอรมันยึดไปก็ได้ รัสเซียจะสู้ไม่ไหวต้านเยอรมันไม่ได้เพราะเยอรมันนาซีตอนนั้นโหดมากแข็งแกร่งมากส่วนหนึ่งก็มาจากตรงนั้นช่วยรัสเซียได้แต่คือที่สหรัฐช่วยโซเวียตในตอนนั้นไม่ใช่เพราะว่าสงสารมากหรือเป็นพันธมิตรแน่นแฟ้นอะไรไม่ใช่นะเพราะว่าเขาก็ช่วยหลายประเทศเหตุผลเพราะว่านาซีเยอรมันน่ากลัวกว่าโซเวียตเยอะนาซีเยอรมันโหดร้ายมากแล้วก็ถ้าชนะก็คือว่านาซีจะยึดได้หมดนะฮะยึดรัสเซียได้อนาคตลามมาหมดก็คือโดนยึดจนหมดถึงคราวนั้นเนี่ยสหรัฐก็จะลำบากนะเพราะว่าใหญ่เกินไปจนล้มไม่อยู่แล้วนาซีถือว่าอันตรายน่ากลัวมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมาถึงทุกวันนี้ก็คือรัสเซียทำตัวเองทั้งนั้นก่อนหน้านี้อ่ะยุโรปจะเห็นว่าเขายังพยายามจะเจรจาหวังว่าจะเจรจาได้คาดหวังอย่างนั้นเห็นไหมฮะหลายประเทศไปคุยไปเจรจาฝรั่งเศสเจรจาฮังการีเจรจาสหรัฐเจรจาอีกหลายประเทศพยายามจะคุยคุยไม่อยู่เพราะทุกคนตอนแรกก็คาดหวังจะคุยได้หลายครั้งต่อเนื่องต่อเนื่องจนสุดท้ายทุกคนคงคาดหวังว่าคุยไม่ได้แน่ดูทรงไม่ได้แล้วหลายประเทศตีตัวออกห่างเหมือนคิดว่าต้องจัดการด้วยกำลังเท่านั้นคงคุยกันไม่ได้ผลแล้วล่ะไม่ค่อยมีใครอยากคุยกับรัสเซียแล้วตอนนี้อย่างจีนเห็นไหมก็ไม่ได้ช่วยรัสเซียเลยหลักๆก็คือซื้อของที่มากขึ้นแต่คือการซื้อของมากขึ้นไม่ได้ว่าจีนจะช่วยรัสเซียนะ จีนซื้อแก๊สธรรมชาติมากขึ้นเหตุผลเพราะมันถูกลงแค่นั้นเพราะว่ารัสเซียมันไม่มีใครซื้อรัสเซียแล้วไงรัสเซียก็ถูกลงไอ้บางประเทศเนี่ยก็จะฉวยโอกาสจากตรงนี้อย่างเช่นอินเดียก็ถือว่าฉวยโอกาสมากจากความเดือดร้อนคนอื่นนะเขาแบนกันแทบตายสุดท้ายมันมีคนที่โลภคนที่แบบเห็นแก่ตัวไปซื้อของถูกจีนก็ทำแบบนั้นซื้อของถูกเพื่อได้ผลประโยชน์เข้าประเทศเงี้ยทีนี้มันก็มีแต่ผลพลอยได้กับจีนเห็นไหมสงครามประเทศอื่นเนี่ยเสียกันหมดมีแต่จีนที่ได้ตอนนี้ได้ใช้ของถูกซื้อมาพัฒนาประเทศใช้แก๊สมาทำนู่นทำนี่ ก็ได้เปรียบมากเพราะฉะนั้นในการที่จีนก็เอาจริงๆช่วยก็ไม่ได้ช่วยหรอกก็คือซื้อมากขึ้นแค่นั้นเองเพราะมันถูกลง จีนก็ไม่ได้อยากจริงจังเพราะฉะนั้นไอ้การที่เห็นว่าจีนคบกับรัสเซียพันธมิตรกับรัสเซียจริงๆไม่ใช่ว่าเพราะจีนชอบรัสเซียอะไรต่างคนต่างใช้อีกฝั่งเป็นผลประโยชน์เท่านั้นอ่าเพราะว่ารัสเซียเนี่ยกับสหรัฐเป็นศัตรูกันเอ้ยศัตรูของศัตรูก็คือมิตรของฉันสื่อในจีนตอนนี้ก็เหมือนกันฮะพยายามจะบิดเบือนใส่ร้ายตะวันตกใส่ร้ายยุโรปใส่ร้ายสหรัฐแล้วก็ดูเหมือนจะเข้าข้างรัสเซียไง คนก็เลยมองว่าเอ้ยเหมือนว่าเขาจะช่วยจริงๆเขาไม่ได้ช่วยรัสเซียแต่เป็นเพราะรัสเซียเป็นทางผ่านที่จะทำให้สหรัฐดูแย่ตะวันตกดูแย่จะได้ไปบิดเบือนให้มันดูแย่แต่คืออย่างน้อยก็ต้องทำให้คนนึงดูดีคนนึงจะได้ดูแย่อย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้นนี่คือวิธีการของจีนจนตอนนี้ประชาชนชาวจีนคือแบบโหชื่นชอบรัสเซียชื่นชมรัสเซียรัสเซียคือฮีโร่รัสเซียช่วยเหลือประเทศนู้นรัสเซียเข้าไปจัดการนาซีตามข้ออ้างรัสเซียที่รัสเซียปั่นหัวคนในประเทศก็คือว่าจะไปจัดการนาซีระบบนาซีที่แบบใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือจีนก็จะใช้วิธีนี้เหมือนกันใช้ผ่านสื่อฝังหัวประชาชนหลายคนก็เนี่ยโดนแบบเนี้ยจนเนี่ยมันมีคนจีนคนหนึ่งที่ไปอยู่ยูเครนอยู่แล้วแล้วก็เอามาถ่ายทอดความจริงในยูเครนให้คนจีนรู้คนจีนโกรธนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปนี้ขึ้นมาในอนาคตที่คนจีนที่ไปอยู่ยูเครนแล้วเผยแพร่ความจริงตัวคนจีนด่าเละเทะนะคนจีนในจีนไม่พอใจหาว่าทรยศชาติอะไรประมาณนั้น อนาคตจะนำมาให้ดูนะฮะต่อมาเนี่ยก็จะเป็นจุดที่ผมอยากจะโต้สายจีนเพราะว่าสายจีนก็จะชอบใช้คำนี้ในการอ้างอย่างเช่นตะวันตกรวมกันรวมหัวกันหาพวกเดียวกันอะไรประมาณนั้นผมขอถามหน่อยฮะคุณไม่สงสัยเหรอฮะว่าทำไมประเทศเจริญเจริญเหล่านี้ตะวันตกเหล่านี้เขาถึงทำไมถึงเข้าข้างยูเครนเขาถึงเลือกข้างยูเครนเขาถึงสงสารยูเครนแล้วประเทศตะวันตกเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องไปรับเงินใครนะฮะถามว่ายูเครนมีอะไรฮะยูเครน จี ดี พี ก็ไม่ได้เยอะน้อยกว่าไทยยูเครนไม่ได้เจริญอะไรมาก ทำไมเขาต้องไปเข้าข้างเขาได้อะไรจากยูเครนเขาคบรัสเซียได้น้ำมันไม่ดีกว่าได้ก๊าซธรรมชาติไม่ดีกว่าหรอเอามาอธิบายให้ผมฟังก็ได้ทำไมทำไมเขาต้องเลือกยูเครนทำไมเขาต้องช่วยยูเครนมีเหตุผลอะไรเขามีแต่เสียด้วยซ้ำการแบนน้ำมันรัสเซียก็เสียแล้วประเทศเหล่านี้เจริญรวยไม่จำเป็นต้องไปรับอะไรพวกนี้อยู่แล้วทำไมเขาถึงเลือกเหตุผลเพราะเรื่องของความถูกต้องเรื่องของความเป็นมนุษย์หรือคุณอาจจะอ้างว่าประเทศเหล่านี้อาจจะโดนปั่นหัวโดนหลอกคือประเทศเหล่านี้เจริญมากอันดับต้นๆของโลกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าของโลก เขารอบคอบเขามีข่าวกรองที่ทันสมัยเขามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาก เขาตรวจสอบเองได้ของพวกนี้เขาดูเองได้หรือว่าจะรัสเซียจีนฉลาดสุดในโลกนะฮะถ้าฉลาดสุดในโลกคงไม่ต้องไปก๊อปอาวุธสหรัฐเลียนแบบหรอกฮะ เจ ยี่สิบ เครื่องบินรบตัวล่าสุดของจีนที่ว่าโหดที่สุดแล้วของจีนน่ะเก่งที่สุดของจีนเนี่ย ยังไปก๊อปรูปแบบเครื่องบินจาก เอฟ สามสิบห้า ของสหรัฐเลย เอฟ สามสิบห้า ที่เพิ่งออกเมื่อต้นปี สองพัน นี้เอง สองพัน หน่อยๆยังไปก๊อปเขามาเลยแล้วถามว่าดียังไงฮะเรื่องความคิดเรื่องเทคโนโลยีส่วนใหญ่ยุโรปตะวันตกอเมริกาก็จะเป็นคนคิดค้นเรื่องของการแพทย์เรื่องของการแบ่งปันความรู้ส่วนใหญ่ก็ตะวันตกทั้งนั้นเขามีจิตใจเรื่องของการแบ่งปันวิกิพีเดียก็เหมือนกันก็เป็นของต่างชาติของสหรัฐอเมริกาเหมือนกันข่าวกรองเขาก็ดีพวกนี้ฉลาดอยู่แล้วไม่ต้องไปห่วงว่าเขาโดนปั่นหัวไม่มีทางโดนปั่นหัวแน่นอนทีนี้โอเคแหละถ้าเราจะดูว่าเอ้ยเขาโดนปั่นหัวเขาพวกเดียวกันเขาร่วมหัวกันหรือเปล่าผมจะพาไปดูอังกฤษสหราชอาณาจักรในปี สองพันสิบเก้า โดยประมาณที่ตอนนั้นอยู่ในยุคทรัมป์ตอนนั้นเนี่ยจำได้ไหมฮะมีคดีเรื่องของหัวเว่ยที่ลูกสาวหัวเว่ยโดนจับแล้วทรัมป์เนี่ยมองว่า ห้าจี หัวเว่ยมีอันตรายต่อโลกมีการสอดแนมเพราะว่าภายใต้รัฐบาลจีนซึ่งถูกฮะหัวเว่ยกับรัฐบาลจีนเนี่ยติดกันฮะเป็นเป็นพรรคพวกกันอยู่อ่ารัฐบาลจีนก็คอยให้ความสนับสนุนหัวเว่ยณตอนนั้นเนี่ยทรัมป์พยายามจะบอกอังกฤษพยายามจะเตือนอังกฤษว่าอย่าไปตั้งอย่าไปให้ตั้งเพราะว่าอันตรายมันจะสอดแนมข้อมูลแล้วสหรัฐเป็นพันธมิตรกับอังกฤษที่มีการแบ่งปันข้อมูลข่าวสารข่าวกรองเนี่ยมันจะไปหลุดไปถึงมือจีนง่ายๆเพราะหัวเว่ยเป็นภายใต้ของจีนอังกฤษตอนนั้นไม่เชื่ออังกฤษยังบอกว่าจะใช้ต่อเพราะมันไม่ได้มีอะไรไอ้เราก็ตรวจสอบแล้วนะอังกฤษก็พูดอย่างนั้นตรวจสอบแล้วก็ไม่ได้มีอะไรทำไมกังวลอะไรดูสหรัฐกังวลเกินไปณตอนนั้นคิดอย่างนั้นฮะณตอนนั้นสายจีนก็รีบบิดกันใหญ่เฮ้ยอังกฤษไม่เห็นด้วยสหรัฐก็เลยไปปั่นอังกฤษเห็นไหมไม่มีใครอยากคบสหรัฐแล้วเหมือนรอบล่าสุดเนี่ยที่ อี ยู เขาตัดสินใจอะไรบางอย่างก็หาว่า อี ยู ไม่ได้คบไม่คบสหรัฐอะไรก็ตามก็บิดเบือนเดี๋ยวไว้รอบหน้าผมจะเอาคอมเมนต์พวกนี้มาให้ดูนะว่าเขาบิดกันขนาดไหน ตอนนั้นก็โดนบิดอย่างนั้นว่าอังกฤษจะเลิกคบสหรัฐไปไปมามาผ่านไปสักไม่ถึงปีอยู่ๆอังกฤษตัดสินใจตามสหรัฐแล้วเชื่อ อ่าสิ่งที่สหรัฐพูดก็เลยโอเคแหละครึ่งๆแล้วกันยอมให้หัวเว่ยตั้งเสาสัญญาณได้แต่ตั้งเฉพาะพื้นที่ไม่ใช่พื้นที่ราชการพื้นที่อื่นที่ต้องไกลจากราชการมากนะเพื่อไม่ให้สอดแนมข้อมูลข่าวกรองนะสุดท้ายกลับมาไปได้ดีแล้วก็จุดนี้แหละจุดของอังกฤษทำให้เราเห็นภาพได้ชัดว่าการเป็นพันธมิตรสหรัฐไม่จำเป็นต้องฟังสหรัฐคุณสามารถโต้แย้งได้ แต่ถ้าไม่ตรงกันสมมุติสหรัฐพูดแล้วไม่เชื่อจริงๆแล้วมันกระทบความมั่นคงสหรัฐจริงๆสหรัฐก็จะยกเลิกการแบ่งปันข่าวกรองแต่คุณจะไม่ได้โดนสหรัฐทำร้ายอะไรทั้งนั้นนะเขาก็จะไม่แบ่งปันข่าวกรองให้คุณเพราะว่าข่าวกรองนี้เสี่ยงหลุดมือไปถึงพวกศัตรูของคนที่ทำเรื่องชั่วๆเอาไว้อะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นภาพเห็นได้ชัดว่าจริงๆเขาไม่ได้รวมหัวกันบางเรื่องที่เขาจะไม่เห็นด้วยเขาก็ไม่เห็นด้วยได้ แม้กระทั่งยูเครนอ่ะตอนแรกที่สหรัฐอย่างไบเดนเขาเตือนฮะไบเดนเตือนยูเครนว่าเดี๋ยวรัสเซียจะบุกรัสเซียมีการกองทหารมากมายที่ชายแดนที่เหมือนเตรียมตัวจะบุกรถเยอะมากยูเครนไม่เชื่อยูเครนบอกว่าสหรัฐเนี่ยพูดให้ประชาชนตื่นตระหนกเกินไปมันไม่น่าเกิดขึ้นหรอกยูเครนพูดอย่างนั้นเห็นไหมฮะสุดท้ายบุกจริงยูเครนถึงได้เชื่อณตอนนั้นยูเครนก็ไม่เชื่อยูเครนสามารถโต้ตอบได้ก็ไม่ได้เป็นไรแต่ถ้าอย่างรัสเซียกับเบลารุสถ้าเบลารุสไม่ฟังเนี่ยมีปัญหานะอ่าถ้าเบลารุสกล้าไปคบเพื่อนที่เป็นอเมริกามีปัญหานะนี่คือความแตกต่างของเผด็จการกับประชาธิปไตยของความชั่วร้ายกับความดีนี่น่าจะอธิบายได้เห็นภาพง่ายที่สุดคนทั่วไปเข้าใจง่ายที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยจากมุมมองผมนะท้ายที่สุดยูเครนจะได้รับชัยชนะสามารถล่ารัสเซียให้ถอยไปได้แต่คือแน่นอนความเสียหายมหาศาลต้องเยียวยากันอีกเยอะ ทั้งหมดก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ